ค่ะ พ้อกันในช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ อัน ป้านางขัด ขัดพื้นหม้องดุกดิกนอนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เอาพัดลมเป่าอยู่ค่ะ เป่าให้มันแห้ง ทำความสะอาดไม่ให้มีแมลงวันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็แห้งค่ะ ป้านางเอาเด็กน้อยไปนอน ไปนอนไว้พู้น <laughs> เอาเด็กน้อยไป ไปนอนท่าอยู่พู้นค่ะ เพราะว่าทำความสะอาดนะคะ ให้เขานอน เดี๋ยวพื้น พื้นแห้งค่อยเอากลับมาค่ะ ตาซังบ่ มีนอนคว่ำ มีนอนตะแคง สบายสบายลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบอีหล่าน้อย อยู่จั่งใดก็ได้ สบายสบาย ชิลชิล แบบเอื้อยเพิ่นน่ะค่ะ นอนหม้องใดก็นอน มื้อแลงน้องอุ๋งอิ๋งคือสิเล่นอยู่กรุงเทพค่ะ น่าจะเป็นแถวหมอชิตสองหรือเปล่า มันก็คือหม้อง หม้องเช้าคือเป็นสีแดดแดดแม่นบ่คะ แต่ว่าพอตกบ่าย พอตกใกล้เที่ยงมาเนี่ย นี่ค่ะ ถ้วย พอ พอตกใกล้เที่ยงมา นี่ค่ะก็เป็นมีเมฆจั่งซี้ ป้าวันไปเก็บเห็ด เพราะมื้อนี้อยู่นี่บ่มีหยังเฮ็ดค่ะ บ่มีเวียกเฮ็ดแล้วค่ะ เคลียร์เก็บของหยังต่างต่างก็ บ่ บ่มีแนวเฮ็ดแล้วค่ะ ป้าวันเลยไป ไปเก็บเห็ดค่ะ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิได้บ่นะ ฝนตกห่ำแท้ ป้านางเก็บบ่เป็นดอกค่ะ ป้านางบ่สันทัดเรื่องพวกจั่งซี้ บ่รู้ บ่ บ่รู้เห็ดนะ เขาแกงให้กิน เห็ดหยังก็กิน ป้าวันเลารู้เบิดเดะ ค่ะ มันก็สิครึ้มครึ้มจั่งซี้ค่ะ เด็กน้อยก็นอน เงียบค่ะ ถ้าพื้นแห้งพื้นสะอาด มันก็เป็นตาอยู่เดะค่ะ บ่มีแมงวอกแมงวัน เนี่ยเด็ก เด็กน้อยนอนเล่นวิ่งเล่นก็สบาย บ่สกปรกค่ะ เห็นพ่อเอกโทรมาบอกบ่าวโทนว่า เขาจะเอางัวมาส่งมื้อนี้ค่ะ น้องวาสนา เชื่อไว้หม้องนี้ค่ะ
ตัดอย่างเดียว ความยาวสำไหนล่ะ
เอาไว้ ไว้ข้าง
เออตอนนั้นนั่นบ่
ข้างคอก
นั่นไล่กับเบื่อตีเหยียบนั่นอืม เหยียบเมื่อกี้
ตีทางหน่อยออกไหม
เออ
เอา งัวตัวนั้นมาก็เอาไว้หม้องนี้อะค่ะ ก็ครึ้มเด้ค่ะครึ้ม ฝนสิตกห่ำปะวันแท้ ป้านางว่า ฝนตกห่ำในป่าเห็ดแท้ <laughs> บรรยากาศ ดีบ่คะ ลม พัดใบข้าว หอมหอมเลยค่ะ หอมกลิ่นใบข้าว ที่ทุ่งตรงทุ่งนานะคะ ตอนนี้พากันเตรียม เฮ็ดคอกไว้ท่าน้องวาสนานะคะ ที่ทางสารคามเพิ่นสิเอามาส่งนะคะ พื้นแห้งแล้วค่ะ พื้นแห้งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ ฝากช่องประวันน้ำน้ำด้วยจ้ะฝากช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งของบ่าวโทนด้วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เอ่อ สำหรับโฆษณาให้ป้านางนำด้วยจ้ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ